สวัสดีครับผมเบิร์ดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สกีตาร์เบื้องต้นครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะสอนคอร์ด G major น่าจะเคยได้ยินกันนะครับคอร์ดนี้ มีคอร์ดนี้อยู่ ในหลายๆเพลงในเพลงเพลงป๊อปของไทยเราเนี่ยครับหลายเพลงมากใช้คอร์ดนี้ จับไม่ยากครับผม อาจจะยากกว่า C นิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินไปครับ ไปชมกันเลยครับว่าจับเป็นยังไง คอร์ด G นะครับ อาจจะดูงงนิดนึง แต่ว่าพอจับจริงๆแล้วอาจจะง่ายกว่าคอร์ด C อีกอ่าเรามาลองดูว่ามันจับยังไงเริ่มจาก นิ้วกลางก่อนละกันนิ้วสามจับที่สายหก ช่องที่สาม นิ้วชี้นิ้วที่หนึ่งเนี่ยครับ ช่องที่สองสายห้า แล้วก็เราใช้นิ้วนาง นิ้วสาม ช่องที่สามของสายหนึ่ง ข้ามไปเลยแล้วเราก็จะดีดครบคอร์ด G เป็น คอร์ดแรก ที่มันดีดครบทุกหกเส้นฮะลองดีดไล่ทีละเส้น ถ้ามันออกมาครบอย่างนี้ก็คือผ่าน แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ หรือว่าบางคน เสียงเส้นมันตีกันนี่ก็ มันเขาเรียกว่าเสียงบัสอะครับเสียงสั่น อ่ามันออกมาเต็มอย่างนี้ ก็ลองใช้ปลายนิ้วกดแล้วก็พยายามอย่าให้ตรงก้นหอยเนี่ยครับมันไปโดนสายอื่น มันก็ไม่จะทำให้เสียงแปลก ลองฝึกสลับคอร์ด จาก D minor มา G ก็ได้ครับ อ่าอาจจะยากหน่อยก็เริ่มจากกระช้าก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆคลำตอนแรก มาทีละเส้น ค่อยๆลงทีละนิ้ว พอคล่องเราก็เพิ่มความเร็วขึ้น อ่านี่ก็คือคอร์ด G ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ